แม่ว่าเธอคุยกับหนุ่มอายุเยอะเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากกว่าคน แม่ว่าเธอคุยกับหนุ่มอายุเยอะเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากกว่าคนอายุน้อยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีเวลาแล้วเขาก็ รู้ว่า ชีวิตที่มีปัญหาเป็นยังไงชีวิตที่ไม่มีปัญหาเป็นยังไง แม่คะหนูไม่อยากได้คนแก่เป็นแฟน พูด
กลัวเขาไปไวหนูก็
มันไม่เชิงว่าไปไวหรือไปช้าหรอกแต่ว่าแนวคิดแนวอ่านเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะลูกนะ
ใช่ค่ะแม่
แนวคิดแนวอ่านเนี่ยมันจะแตกต่างกันระหว่างคน
ข้อดีของเขามีเยอะมากเลยแม่ทำให้หนูแบบที่ว่าต้องแบบที่ว่ารักษาเขาไว้อันไหนที่หนูแบบที่ว่าไม่ดี หนูก็
อ่า
ทดลองเขาตั้งแต่วันแรกวันที่สองวันที่สามเราจะรู้ของเราเองไงในเมื่อเราคุยกันทุกวันพอถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราเขาก็จะบอกว่า
อืม
ยูโทรมาจับผิดฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
yes <laughs> yes ใช่ไหม
ไม่ไอยู เขาก็เลยหัวเราะ
อืม
เขาก็เลยหัวเราะพอวางปุ๊บเขาก็บอกว่าหนูก็เลยอธิบายเขาไปว่าฉันขอโทษเมื่อกี้นี่ฉันแปลกใจคุณเฉยๆว่าวันนี้ทำไมคุณคุยกับฉันน้อยลง อะไรอย่างเขาก็เลยหัวเราะ
อืม
เอาหรืออยู่คิดมากไปคุณทำตัวให้สบายสบายคุณคิดมากไป
อืม
หลายครั้งแล้วก็คือโทรไป
เออ
เขาไม่ติดสายไม่อะไร
เออถ้านางรู้ว่า
หนูก็เลย
ถ้าหนูน่ะรู้ว่าตัวนี้แหละคือข้อบกพร่องของเราคือชอบจับผิดคนหนูก็ผ่อนคลายไอ้
ค่ะ
สสารในโลกไม่ใช่ของเราทั้งหมดหรอกแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ บุญเท่าไหร่แล้วที่คุณผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามาสอนให้เธอถูกไหม
เพราะว่าเขาคนใช่ไหม
โดยที่เธอไม่ต้องเสียตังค์เลยอ่ะ ถ้าเจ้าอื่นนี่เธออาจจะต้องมาเสียตังค่าครูนะเธอรู้ป่ะ บางทีเนี่ยเหมือนกับ อะไรค่าครูสมมุติว่าเธอไปเรียนอยู่เมืองอุดรเนาะสมมุติหรือว่ากรุงเทพหรืออะไรเขาคิดไปชั่วโมง
ค่ะ
ตัวต่อตัวชั่วโมงละ200 บาท โอ้ยเธอต้องเสียค่าครูเยอะแล้วดินี่นาง ถูกไหมถ้าเผื่อว่าเรามีครูสอนแล้วมาสอนถึงบ้านได้เวลาครูมาทันทีเลยไม่เคยขาดถึงจะสอนเล็กสอนน้อยเขาก็อยากไปห้องน้ำห้องส้วมอยากไปซื้อข้าวซื้อของบ้างหรือไปซักพงซักผ้าหรืออะไร ก็ต้องยอมรับ อืม
ค่ะ อืม เขาจะดีตรงที่ว่าหนูไม่เห็นเขาคอมาแล้วหนูจะโทรกลับไปเขาจะรับนะ ถ้าเกิดเขารับไม่ทันเขาจะรีบคอกลับคืนมาแล้วมันจะดีตรงที่ว่านี่แม่ข้อสำคัญเลยแม่
อะไร
คือ
ทำไมสำคัญจังเลย
ก็คือเราต้องเป็นตัวของตัวเราไม่ต้องไปแต่งเวอร์วังอลังการอ่ะถูกไหมแม่
มันก็ต้องปกติชีวิตแหละนาง
คนจะรักอะ
ตอนต่อไปนี้เราจะพูดเกี่ยวกับ เสน่ห์ของการแชททำยังไงให้ผู้ชายเข้าใจแล้วก็หลงรักเราในที่สุดค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อะไรนะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สับตะไคร้ด้วยเหรอ โอเค